ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างมากค่ะ ที่วันนี้ได้รับให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นค่ะ ของสถาบันพระปกเกล้านะคะ ภาคภูมิใจจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่แห่งแรกนะคะ ที่เรียนหลักสูตรก็คือได้เข้ามาเรียนที่หลักสูตรสี่สเป็นอันดับแรกของสถาบันพระปกเกล้าแล้วก้าวสู่กปร
เราสี่สออะไรนะ
สี่สห้า
สี่สอห้าครับผม
ค่ะสิบกว่าปีแล้วนะคะค่ะค่ะก็บอกว่าอันนี้ค่ะก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจนะคะ
สิบกว่าปีแล้ว
พอเราได้เดินก้าวเข้ามาเรารู้สึกถึงสิ่งที่ทุกๆคนรุ่นพี่หรือแม้แต่สถาบันทำไว้ให้กับพวกเรานะคะ รวมถึงเรื่องของสมเด็จพระปกเกล้านะคะที่ท่านได้มอบประทานชื่อไว้ให้ที่เราได้ใช้ชื่อของพระองค์ท่านนะคะ
ครับ อืม
ก็เป็นความภาคภูมิใจค่ะที่เราได้ก้าวเข้ามาเรียนในสถาบันแห่งนี้ค่ะ
ครับและนี่คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปนัดดารักษาแก้วพี่กุ้ง
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากๆค่ะยินดีค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับ